มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา อีกจังหวัดที่โชคดีครับ ที่ได้รับเงินเยียวยาจากภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปีหกสี่รับสูงสุดครัวเรือนหนึ่งบ่เกินสามสิบไร่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพุธที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า จากภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกสี่ตอนนี้หลายจังหวัดก็เริ่มได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่กับผมมีข้อมูลสำหรับเงินเยียวยาภัยพิบัติด้านน้ำท่วมนะครับด้านอุทกภัย ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นได้รับมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินด้านการเกษตรอุทกภัยก็คือด้านพืชนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานนี้ครับห้าเมษายนหกห้านะครับนายกมลโสภัฒน์ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดงานพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรอุทกภัยด้านพืชปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารเกษตรตุ่มโฮมสองห้าห้าเจ็ด สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี และนายสมเพชรสอยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเป็นเกียรติในงานพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรอุทกภัยด้านพืชปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านอุทกภัยด้านพืชจำนวนสิบเอ็ดอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอเขื่องใน อำเภอตะการพืชผล อำเภอกุดเขาปุ่นอำเภอม่วงสามสิบ อำเภอวารินชำราบอำเภอตาลสุมอำเภอดอนมดแดงอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอเหล่าเสือโกก อำเภอสว่างวีระวงศ์ โดยทางพี่น้องทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจำนวน แปดพันห้าสิบสี่ รายพื้นที่เสียหายนะครับเป็นเข่าจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดจุดเจ็ดห้า ไร่ พืชไร่และพืชผักจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่ และไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆจำนวน หกสิบสองจุดสองห้า ไร่ รวมพื้นที่เสียหายครับจำนวน หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดห้า ไร่ โดยมีวงเงินขอรับความช่วยเหลือจำนวน แปดสิบห้าล้านเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสิบแปด บาทถ้วน โดยนายกมลโสภัฒน์นะครับเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุบลราชธานี ได้ประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบห้า และมีมติให้การช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ความช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง บ่เกินครัวเรือนละสามสิบไร่ ในอัตราดังนี้ เป็นข้าวนะครับช่วยเหลืออัตราไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผัก ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆนะครับช่วยเหลืออัตราไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท โดยขอใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ในอำนาจปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสำหรับพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรอุทกภัยด้านพืชปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในมื้อนี้ประกอบด้วย พิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ การอบรมสารปรับปรุงดินและพันธุ์ไม้ และการจัดนิเทศกาลของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีตัวแทนเกษตรกรจาก สิบเอ็ด อำเภอที่ประสบภัยพิบัติเข้าร่วมงานจำนวน สองร้อย คน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะครับคือพี่น้องทางจังหวัดอุบลราชธานี สิบเอ็ด อำเภอครับเมื่อวานนี้ครับห้าเมษายนนะครับก็มีพิธีมอบนะครับเงินให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับด้านอุทกภัยด้านพืชนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพี่น้องทางอุบลราชธานีก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้จากทางสำนักงานธกสได้นะครับ จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกๆจังหวัดทุกๆท่านนะครับให้ได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกสิฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ